無限大の地図広げ、誓い集めた旗、戦い続けてゆく。自分自身貫け。
โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับ NaguNo นะครับ วันนี้ก็จะมาสุ่มของตัว S นะครับ คือเป็นตัวนี้คือผมอยากได้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งเนี่ยที่ชอบใน One Piece นะครับผม คือทำไมผมไม่เรียกสุ่มเมื่อวานนะครับ ตอนที่มันมาช่วง4 ทุ่ม คือผมอยากจะสุ่มวันที่1เลยครับ คือวันเกิดของ S เนาะ ในวันนี้แหละเราต้องได้บ้างแล้วแหละเกมเนี้ย คือขอแค่ว่าไม่เกลือนะ ที่พูดเสียงสั่นๆเนี่ยอะไรวะ คือหนาวครับ ไม่รู้ว่ามาอยู่ๆมันก็หนาวนะ ก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อันนี้เราจะสุ่มให้หมด 500 เพชรเลยนะครับผม กับสำหรับตัว S นะครับ คือจะไม่ลังเลเลยครับว่าเพชรจะไปไหนนะครับ คือเราต้องเสียให้กับ S นั่นแหละ ไปเลย และอย่างเนี่ยคือผมเพิ่งตื่นเลยนะ หนาวโคตร หนาวได้ใจจริงๆ คือยังไงก็ไม่ได้ เอ๊ะ ได้วีวีเฉยเลย โคราชล้วนเลยเนี่ย โอเค สเต็ปแรกมันไม่การันตีเลยครับ ช่างมัน สเต็ปนี้การันตีนะครับผม แต่ว่าไม่ใช่ S นะ rate drop ก็ 1% นะครับผม เฮ้ยหนาวอะเฮ้ย คลิปก็ต้องทำนะครับ คือต้องได้อะอย่างน้อย โอเค มาแล้วครับ ตัวแรกนะครับผม เป็นบาโทโลเมโอเนาะ หมายถึงไอ้ตัวการันตีของตู้นี้นะครับ เป็น4ดาวนะครับ ตู้ต่อไปก็ไม่การันตีนะครับผม แต่จะได้อะไรไม่รู้ครับ คือเกมนี้คือผมไม่ได้หวังนะครับ คือยังไงมันก็เกลือครับผม สำหรับเกมนี้สำหรับผมอะ ไปไปไป โอเค เฮ้ย เล็กแมนมา โคล่ามันตั้ง50เลยนะ โอเค อันนี้ก็การตีสีดาว1ตัวนะครับ สเต็ปนี้ ว่าไงเอ่ย ได้โคลาซอนนะครับผม อันนี้คือมันการตี S นะครับผม ไม่ต้องทองทองมาให้หรอกยังไงก็ไอ้นี่ S อือฮึ ค่ะ S มาแล้วครับ เป็น S กับมันโก้นะครับผมโอเคเนาะ ได้มาตัวหนึ่งแล้ว ได้สัก80ก็ยังดีนะ โอ้ยยังมันหนาวงี้วะเนี่ย ไม่มีแรงจะสุ่มเลยครับเนี่ยโอ้ได้ S อีกแล้วครับ โอเคนะคือผมได้80แล้วแหละแน่ๆนะตัวนี้ เพราะว่าผมยังมีโอกาสสุ่มได้อีกนะครับ โอเค ไปต่อนะครับคือตอนแรกผมกะจะ ดองรอตัว EX นะครับผมหรือบูทลงกันเองเนาะแต่ว่า S มาแล้วก็ พักหน่อยละกัน คืออยากให้ซาบุเอ้ย ครับไม่ครั้งที่2ใน step แรกมันได้ง่ายอย่างวะ แหมเมื่อกี้นี้แม่งกว่าจะได้ คืออยากให้ซาโบอ่ะมาเป็นอย่างนี้บ้างว่าวันเกิดซาโบอย่างเงี้ย ฉลองแบบ เอาตู้ตัวใหม่มาให้สุ่มเลยนะ จะดีใจมาก แคคเกอร์นี่ก็ไม่มาทีหนึ่ง ถ้ามาตอนเพชรหมดนี่โหเสียใจแย่เลย คือที่พูดอย่างเงี้ยคือมันทั้งหนาวทั้งเพิ่งตื่นนอนด้วยไง ประเด็นเลยเนี่ย โอ้โห จะหนาวอะไรได้ขนาดนี้น่าจะไม่ได้แล้ว แขนก็สั่นไปหมดเลย โอเค80แล้วครับผมมีโอกาส เวล85เลยนะครับ ไปต่อ อันนี้บอร์ดนะครับผมบอร์ด แล้วก็ข้ามไปเลยโอเคได้ไนท์แมร์มาอยู่ครับคุ้มอยู่ อ้าวมันก็การันตีสีดาวนี่หว่า โอเคแต่นี้ไม่การันตีครับผมเราจะดูไปก่อนเนาะ แต่ได้ธงทองมาเนี่ยดิ หนาวจังๆ โอ้โหได้อีกแล้วครับ85แล้วครับ อากาศดีๆนะ ดีก็บานดีจนตัวสั่นเลย โอเคโอเค จริง โอเคได้มาอยู่ครับ เพราะ step นี้ไม่การันตีด้วยนะโคตรดีเลย ได้ S มานะ เหมือน step แรกเลยอ่ะมันไม่การันตี S นะเว้ย แต่ก็ได้มานะครับโอเคอันนี้การตีสีดาวนะครับแต่ไม่ใช่ S โอ้ย หนาว เอาแหละเอาแหละ ต้องได้อะไรอีกตัวหนึ่ง ปุ๊บ ไม่น่าจะได้แล้วงั้นเนี่ย โอ้แล้วมีฮอก เรียบร้อยไม่น่าได้แล้วเพราะมันการันตีสี่ดาวแค่ตัวเดียวนะตัวนี้ แต่น่าจะได้สัก90เนาะ อ้าวยังได้อุซปอีกตัวหนึ่ง ถือว่าคุ้มนะผมอ่ะ คือได้สี่ดาวมาตั้ง2ตัว คือมีฮอกเอาไปทำซับได้นะครับ โหกูพูดเสียงสั่นๆเนี่ย หนาวเกิน โอ้โห ตอนแรกก็เห็นนั้นร้อนอยู่นะ เมื่อ2วันที่แล้วเนี่ยวันนี้อยู่ๆก็โอ้โห แต่ก็ไม่เท่าไหร่ เอสน่าจะโผล่มาตัวท้ายครับ น่าจะได้แค่เวล90น่าจะได้แค่เวล90จริงๆอ่ะ โอเค มาแล้วมั้ง ตัวท้าย โอเค ได้มาเวล90นะครับผม ก็ คุ้มๆเนาะ ก็ถือว่าคุ้มแล้วกันได้มาตั้งเวล90นะ โอเค นี่ เท่จังๆเลยครับ นี่ วิชาของลูฟี่นะครับ การแต่งตัวนี้เท่มากเลยนะ มีในมีดอยู่แล้วนะคือมีมีดอยู่ตรงเอวแล้วก็มีหมวกอยู่ข้างหลังแล้วก็รองเท้าเนี่ยผมชอบมาก โอเคเดี๋ยวอัพเวลก่อนเลยแล้วกัน คือไม่เสียดายนะที่อัพมันนะ ขออัพบูทก่อนนะ มาดู skill ตัวละครก่อนดีกว่า ก่อนจะจบคลิป ว่ามันจะเปิดหมัดไฟเหมือนซาโบนะแต่ว่ามันเปิดให้อยู่แล้วเนาะคือซาโบเนี่ยต้องใช้ skill เนาะ และแต่เสียดายคือตัวเอ็มเป็นสายโล่นะครับแต่ก็ดีเหมือนกันนะเป็นสายโล่ที่แบบ ดูป่วนดีนะ ผมชอบมากเลยครับ ดีนะที่มีซับสีน้ำเงินอ่ะพอไว้ซับอยู่นะ ผมจะได้กู้สเน็กแมนแล้วกัน ซับแดงซับน้ำเงินนะครับ พร้อมเล่นครับตัวนี้เวล90แล้วอีกไม่ ถ้าเกิดผมสุ่มได้อีก2ตัวเนี่ยคือไงผมก็เวล100ครับผม เดี๋ยวผมหาเพชรสุ่มดีกว่าเนาะขี้เกียจปั่นแหละ คือผมไม่รอตัวแล้วนะนอกจากแคคเกอร์นะครับไอ้แคคเกอร์เนี่ยก็ไม่น่าจะมาเร็วนะครับช่วงนี้ โอเคก็ท่าปกติประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูท่านี้กันนะผมท่านี้จะเป็นท่าชาร์จนะครับผม ไม่ โหไกลอยู่นะครับแล้วมาดูท่านี้ต่อนะครับผม โอเค แต่ว่ามันจะกันตัวข้างหน้านะครับผมไม่สามารถกันตัวข้างในได้เนาะเห็นไหม แล้วก็เราเนี่ยก็ไม่สามารถไปตีศัตรูได้นะครับเห็นปะ เอาได้นี่หว่าเอาได้เหรอ เอาเพิ่งรู้เนี่ยอ๋อเราสามารถตีศัตรูจากข้างในได้นะครับ เห็นป่ะตีโดนด้วยแต่ว่าศัตรูจะตีเราไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิด โดนข้างหลังไงยังไงก็โดนเนาะ เนี่ยหรือไม่ก็ถ้าเกิดศัตรูเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ย หรือข้างหลังเนี่ยยังไงก็ตีเราโดนนะครับ แล้วก็ skill มันโก้เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มี อะไรนะไม่มีนี่นะไม่มี damage มั้งแต่น่าจะมี heal หรือเปล่า ผมก็ไม่ได้อ่าน skill ตัวละครมาเลยนะเดี๋ยวลองใช้อีกรอบนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผม รีบใช้ skill แบบนี่ก่อนนะครับ โอเคผมจะ ใช้เลยนะครับผม มันรู้สึกว่ามันจะไม่มี damage นะครับผมแต่ว่ามันจะ heal ให้นะครับผม โอเคนะ นี่หิ่งห้อยไม่ใช่หิ่งห้อยดิ กางเขนอัคคีโอ้โห ไกลอยู่นะโอ้แล้วก็ skill มันโกนี่อยู่นานมากเลย เอาไว้กันธงได้เลยเนี่ยอย่างเช่นดาบแคบๆอย่างเงี้ย ปาราดิเอตอนคืนแบบข้างล่างเนี่ย ไม่ก็ข้างบนก็ได้นะตอนคืนอ่ะเพราะว่ามันไม่สามารถขึ้นมาได้นะ มันสามารถขึ้นได้แค่ทางเดียวนั่นเอง นอกจากมันจะอ้อมหลังมานะแต่ว่าก็เสียเวลาอยู่นะครับการที่จะอ้อมหลังนะ ก็ skill ตัวละคร S ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปจบคลิปกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอ เตรียมตัวไปฟาร์มเงินมาอัพ boost อัพ ท่าตัวละครก่อนนะครับ เพราะว่าเงินหมดนะครับแต่ตรงเนี้ย เงินเกมนี้ค่อนข้างที่จะหายากเลยนะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าตอนที่เรา รีวิว S เนาะบ๊ายบายครับ
かき鳴らせエレクトリックギターはさあ君の全てをさあしてみせろよ。